วันนี้ น้องเนสจะมากินขนมจีนค่ะ กินไปเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่า ปกตินะคะจะมาพูดนะคะเพื่อนๆพี่ๆจ๋า คลิปที่ เรา ยอดเหรียญขึ้น มียอดยอดเซนยอดเซน ก็คือคลิปที่เรามากินนี่แหละค่ะ เพราะว่า เคยสังเกตนะคะว่า เราจะไปถ่าย คลิปกับข้าวก็ขึ้นค่ะ คลิปกับข้าวก็ขึ้นอยู่ แต่ว่าถ้าคลิปเราไปถ่าย ดอกไม้อะไรถ่ายเนี่ย จะไม่ขึ้นกัน จะได้ศูนย์จุดศูนย์ แต่พอเรามาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปกินเนี่ยค่ะ กินให้เพื่อนๆพี่ๆดูเนี่ย จะมียอดเซน ก็เลยต้องทำคลิป กินให้ดูค่ะ อร่อยค่ะ วันนี้มากินขนมจีน
นี่
ริมสระค่ะ ชิลๆค่ะ การที่เรามาทำทำคลิปนะ ถ้าทำสองคนนี้ สองคนหรือสามคนนี้จะดีมากเลยนะ ส่วนมากช่องหนูอ่ะจะทำ จะทำคนเดียวถ่ายคนเดียว น้อยที่สุดที่ลูกสาวจะมาถ่ายด้วย ถ้าช่วงเขาไปโรงเรียนนี้ยิ่งยิ่งไม่เจอเลย
เผ็ดมาก เผ็ดมาก
กินผักเพื่อสุขภาพนะคะ อันนี้ผักค่ะ อร่อย
คำโตโต
ความจริงขนมจีนเนี่ยมันเยอะกว่านี้ ถ่ายไปแล้วตอนแรก ถ่ายไปแต่มันมีเสียงเพลงก็เลย ชวนลูกสาวบอกว่าออกมานั่ง ถ่ายข้างนอก เพราะว่าอยู่ที่ร้านมันจะมีเสียงเพลงก็เลย ออกมาถ่ายข้างนอก ชิลๆบรรยากาศ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ บรรยากาศ ริมสระน้ำ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอให้เฮงๆปังๆกันทุกบ้านนะคะ เดี๋ยวมากินให้ ดูอีกคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย